ส่วนละครปางเสน่หาก็พร้อมมาสานต่อความปังแล้วค่ะ กับบทบาทใหม่ของออฟชนะพลที่เรื่องนี้จะมาส่งต่อลีลาบูให้กับหนุ่มโก้วศินทร์เรื่องนี้โก้โชว์แอคชั่นแบบเต็มกำลังสองหนุ่มมาเทจะมาพร้อมหนึ่งสาวมาดมั่นแม็กกี้อาภาและหนึ่งวิญญาณสาวพิ้งค์พลอยปภาวดีกับภารกิจลับที่กำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นภารกิจหัวใจตัวอย่างชุดใหม่ confirm แล้วว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เราจะได้เจอกับพวกเขาแน่นอนค่ะ
โหมีคนรอดูเยอะเราก็ยิ่งตั้งใจมากขึ้นอีกจากที่ตั้งใจมากอยู่แล้วนะครับ
ตั้งใจแบบคุณ
ตั้งใจโอ้โห
คุณร้อยคุณพันคุณหารคุณไปเลย
ไม่หารเลย ตัวเตชิตเนี่ยบูเยอะเลยฉากที่มีบูเขาจะต้องมีผู้กำกับที่เป็นสำหรับทำคิวบูอีกคนนึงใช่ไหมมาที่กองอ่ะผมเห็นหน้าพี่เขาทุกวันเลย
ฝากติดตามชมด้วยนะคะบางเสน่หานะคะเวอร์ชันนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะแล้วทุกคนก็คาดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่า ไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่แล้วแน่นอน
ไม่เหมือนเลยจ้า มันเป็นคนร้ายนะครับท่านจะปล่อยมันไปง่ายๆแบบนี้เหรอ เคยคิดบ้างไหมครับว่าถ้าเจอกับตัวเองมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย ฉันจับแกขังอยู่นี่เลยก็ได้นะ
ไอ้เจียงมันมือไม่ถึง งานเนี้ย ฉันคงต้องฝากนายแล้วแหละ ได้ครับเสี่ย
ฉันว่าหนูเผือกเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นผี ซึ่งแปลว่าเขาไม่ยอมรับว่าเขาตายไปแล้ว
พระท่านก็บอกว่าเหมือนฉันกับหนูเผือกเนี่ยมีเวรมีกรรมผูกกันมาก่อนเฮ้ย
เคยเป็นผัวเมียกันมาแต่ชาติปางก่อนนี้หรอ
ไม่รู้อ่ะ ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่า ว่ามือคุณไม่ได้เย็น
แล้วทำไมมือฉันต้องเย็น
ก็ก็คุณ
เฮ้ยหยุด
มันฆ่าลูกเมียฉัน ในเมื่อกฎหมายมันจัดการอะไรไม่ได้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย
ระหว่างความกลัวแต่ว่าได้รู้ความจริง
ฉันกลัวความจริง ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากตาย
คุณไม่รู้อะไรอย่าพูดดีกว่า
งั้นฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันรู้คุณคือคู่มั่นคุณปลายดาว
ผมจะไม่มีวันปล่อยให้คุณไปไหนเลยนะ
รักคือปาฏิหาริย์ที่มีอยู่จริง เพราะเธอคือคน